ชิบหายแล้วลงชิบหายแล้วลง น่องแบบเบ้อเร่อขนาดนี้อะ วันนี้นะครับเราพามาเที่ยวกันที่จังหวัดนครปฐมนะครับผมที่แรกที่เราจะพามาเที่ยวกันก็คือคาเฟ่สุดฮิตบนโลกโซเชียลนะครับคือที่นี่เลย ชะตาธรรมชาตินะครับคาเฟ่ที่นครปฐมที่นี่เขาจะเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์เนาะแล้วก็เปิด9โมงเช้าถึง6โมงเย็นเขาหยุดทุกวันจันทร์นะครับผมชะตาธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติอย่างเป็นธรรมชาติครับผมโอเคปะเดี๋ยวเราพาเข้าไปดูบรรยากาศด้านในดีกว่าว่าเป็นไงบ้างเนาะโอเคไปกัน แล้วนี่ครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ที่ด้านในตัวร้านแล้วนะนี่ชะตาธรรมชาติบรรยากาศแบบดีงามมากๆเดี๋ยวเราเข้าไปในร้านกันดีกว่าครับ ไปหาของกินกันก่อนดีกว่าหิวมากๆเลยเดินทางมาตั้งแต่เช้าแล้ว ไปกัน และตรงนี้นะคะก็เป็นโซนที่นั่งที่หนึ่งนะคะต่างจากด้านในศาลาเนาะตรงนี้ก็จะเป็นแบบว่าลมโกร่งมากๆเลยเราก็จะมีจุดให้เราถ่ายรูปนะครับเยอะเลยมุมแรกก็นู่นเลยตรงประตูตรงนู้นเนาะ แล้วเราก็ถ่ายรูปไว้อัปเดตลงโซเชียล แล้วก็ตรงนี้ครับอีกมุมหนึ่งที่แนะนำว่าถ้ามาเช้าหรือมาเย็นไปเลยแต่ถ้ามาตอนเที่ยงเนี่ยก็คือแดดจะกำลังดีเนาะเรานั่งตรงนี้นะครับแล้วก็ถ่ายย้อนกลับไปนู้นมันก็จะเห็นศาลาตรงนู้นเนาะทำให้รู้ว่าที่นี่คือชะตาธรรมชาตินะครับธรรมชาติสุดๆเลยจริงๆดูดิ คือมุมถ่ายรูปที่นี่นะครับมีเยอะมากๆเลยจากด้านบนที่เราขึ้นไปใช่ป่ะแล้วนี่ด้านล่างก็จะมีเป็นเต็นท์ด้วยนะครับเป็นแคมป์แบบแคมปิ้งแบบว่านี่เลย ให้นั่งแบบชิลๆชิคๆถ่ายรูปเนาะแล้วก็นี่ ตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบว่าเต็นท์ให้เรามาแอคท่าถ่ายรูปได้ด้วยเหมือนกันนี่ตรง แล้วก็หลังจากที่เก็บภาพบรรยากาศในร้านนอกร้านที่เต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ครับริมน้ำมีเรือให้พายด้วยเว้ยเฮ้ยดูดิโหธรรมชาติแบบชิคๆมาก ไม้พายอยู่นี่เนาะแล้วนั่นเรือ คือจะบอกว่าน้ำใสนะเนี่ยหรือว่าเรามาเช้าเกินไป ที่นี่เขามีที่บำบัดน้ำนะครับ น้ำก็เลยใส
เขาก็จะมีเครื่อง
นู่นมีเครื่องปั๊มน้ำดูดน้ำสารพัดน้ำเพื่อทำให้น้ำตรงเนี้ยไม่อยู่นิ่ง ไม่งั้นถ้าน้ำไม่อยู่นิ่งแล้วน้ำมันจะเสีย เพราะฉะนั้นน้ำมันจะต้องวน นี่เขามีป้ายบอกด้วย ลงเรือระวังตกน้ำแล้วเราควรจะลงไหมถ้าเราลงเราจะตกน้ำไหมเดี๋ยวเราไปลองพายเรือกันดูดีกว่าว่าเวลาถ่ายรูปมาแล้วมันจะชิคมันจะสวยขนาดไหนปะ ชิบหายแล้วลงชิบหายแล้วลง โอ้ย อันนี้คือเราถ่ายจริงๆนะเว้ยเราพาย ถอยหลังไงเราพายจริงๆแบบว่าไม่ได้ใช้ stand-in เลยนะเว้ยเนี่ย จะบอกว่าวิวที่ถ่ายนะ คือแบบสวยอะดีงามอะอันนี้ก็คือเป็นที่เรามาถ่ายรูปเล่นตอนเช้านะครับ นี่ตรงนี้เลย นี่ แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบ ธรรมชาติมากๆเนาะนี่ดีงามสุดๆเลยครับ โอเค เดี๋ยวเราพายกลับฝั่งก่อน เขามีบอกว่าความสูงของระดับน้ำเท่าไหร่ด้วย คือแบบไม่อันตรายอ่ะ มาแล้วแบบดูดิ วิวถ่ายรูปแชะแชะโอ้ดีงาม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปทานอาหารกันไป โอเค แล้วตอนนี้นะครับก็มาถึงเวลาทานอาหารของเราแล้ว นี่อาหารของเรานะครับ ก็จะมีนี่เลย อันนี้ ยำสวงสวรรค์ครับนี่ การตกแต่งนี่เหมือนแบบว่าอยู่บนสวงสวรรค์เลยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราจะสั่งมาคือนี่เลยครับ ข้าวมัสมั่นน่องไก่ดูน่องไก่ดิ อลังการงานสร้างมาก ส่วนเครื่องดื่มของเรานะครับ ก็จะมี นี่เลย นี่ Ocean Coffee ด้านล่างสีฟ้านี่คือ ocean น้ำทะเลนี่ตรงนี้ ocean อันนี้ coffee มันเลยรวมกันเป็น Ocean Coffee ครับผมนี่แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอันนี้ Buddy Snow นี่ก็คือการเอานมสดมาปั่นนะครับ แล้วอันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ มันเป็น buddy กันก็เลยชื่อว่า Buddy Snow มาเดี๋ยวเรามาลองชิมข้าวมัสมั่นน่องไก่
น่องไก่
กันดีกว่า ว่าจะอร่อยหรือเปล่า ดูเขาจัดจานมาดีแบบ โอ้ดีงาม อันนี้คือไก่ดูนะนี่ไก่มาเป็นแบบมาน่องแบบเบ้อเร่อขนาดนี้อ่ะ ไก่ใหญ่กว่าหน้าอีก แต่นี่อันนี้มันฝรั่งครับ โอเคนะเครื่องเทศไม่แรงมาก ชิมเนื้อไก่ แล้วก็นี่ทานคู่กับยำสวงสวรรค์ นี่ก็พวกผลไม้อ่ะ แล้วก็จัดจานแบบว่าดีงามมากอ่ะไป เฮ้ยหลอดเขาเป็นแบบธรรมชาติ มาเรามาลองบัดดี้สโนว์กันดีกว่า เยลลี่เต็มในปากเลยอะสุดยอดแล้ว โอเคทานของคาวเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาทานของหวานกันต่อดีกว่า มาเดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่าว่าเค้กมะพร้าวอ่อนแค่ลมพัดก็ล้มแล้วเป็นไงบ้างเนาะนี่ดูนี่ด้านหน้าเห็นว่านี่มะพร้าวล้วนๆอันนี้ก็จะเป็นขนมเค้กนี่แบบโอ้มาเดี๋ยวมาลองชิมกัน อ่ะกิน รสชาติได้ว่ะหอมหวานนี่แล้วตรงกลางเนี่ยเขามีเป็นแบบไส้นี่เห็นไหมเป็นมะพร้าวไส้เนี่ย อร่อย ว้าหอมมะพร้าวแล้วก็นี่ครับเค้กส้ม ดู มากันแบบกี่ชั้น1 2 3เลยอันนี้มีเนื้อส้มมาให้เราด้วยเห็นปะนี่อันนี้มีความหนานุ่ม ไม่ล้มง่ายๆชิมเค้กส้มกันดีกว่าว่าจะอร่อยขนาดไหนนี่ ปุ๊บนี่เรามาลอง นี่ ลอง เค้กส้มก็โดนว่ะ อร่อย ส่วนนี่ Ocean Coffee เราไม่กินกาแฟ แต่มาที่นี่เราต้องลองดู โอเคนะได้อยู่ เราดูดลงไปแต่ตรงโอเชียนเลยได้ไม่หวานไม่ขมจนเกินไปโอเค อาหารที่นี่ใช้ได้ผ่านนะครับแล้วก็เบเกอรี่เค้กก็ได้ไม่หวานมากเครื่องดื่ม เราชอบนี่นะบัดดี้สโนว์เพราะเราชอบกินนม แล้วก็ที่เนี่ยบรรยากาศการถ่ายรูปอะเยอะแยะมากมายเลยร้านเขาเปิด9 โมงถึง6 โมงเย็นนะหยุดทุกวันจันทร์อย่าพลาดมาวันจันทร์ล่ะอย่าพลาดมาวันจันทร์ล่ะรับรองร้านปิดร้องไห้กลับบ้านแน่นอนโอเคครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามเราด้วยนะแล้วรอดูว่าคลิปหน้าเราจะพาไปรีวิวคาเฟ่ที่ไหนพาไปกินที่ไหนอีกโอเคครับ